กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel และกระแหล่พระร้อยสิบห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้น้ำภาพแฟนคลับแฟนช่องอยู่ที่วัด ไอ้ไข่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วัดไอ้ไข่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาตามรูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ รูปแบบแนวทาง งวดนี้มาลุ้นกันครับงวดที่ผ่านมา อย่างนี้ข่าวว่าแนวทางของหลวงปู่เป็นเขาสี่สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้เอสเองเลยเดินทางมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ตามรูปแบบแนวทาง ของหลวงปู่ วัด ไอ้ไข่
มื้อนี้ มาเยี่ยมไอ้ไข่ครับพี่ครับผมหลังจากบ่ได้มาเยี่ยมเยียนกันนานเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ก่อนมาเนี่ยไอ้ไข่ก็เคย อ่าทักไปหาน้องถุงเงินอยู่ครับพี่ครับผมเพิ่นไปหาประจำอยู่เพิ่นว่าเอ่อถุงเงินเราอยู่ที่พ่อถุงเงินนะ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
กราบนมัสการครับ
อ่าสาธุสาธุเจริญพร
ครับผม
ศรัทธาญาติโยมที่ชมอยู่ทางบ้าน เอฟ ซี หลังจากที่บ่ได้มาหากันโดน
ครับผม
อ่า
บ่ได้มาหากันโดนอ่าบ่เป็นหยังคือฮอดจังมาหากัน
<laughs>
นี่ก็มาพบมาพ้อกันก็สิบอกบุญบอกข่าวสำหรับผู้ อยู่ทางไกลทางไกลเนาะก่อนสิได้
ครับผม
รับโชครับเปิดโชคคือวันที่สามสิบมิถุนายน
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ครับ
อ่าก็สิเริ่มเข้าสู่กลางปีทางวัดก็ได้จัดพิธีอาบน้ำมนต์
ครับผม
อาบน้ำมนต์ผู้ใดแล้วก็ทำพิธีขอขมาขอขมากรรมเฮาอาจจะได้ล่วงเกินต่อพ่อต่อแม่ต่อพระรัตนตรัย ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบาไปบนไว้แล้วลืม
ครับครับ
แล้วก็บ่มีโชคบ่มีลาภเฮ็ดให้ชีวิตตกต้อยคอยคำลงมาเฮ็ดให้บ่สบายอกบ่สบายใจเพราะว่าเวลาเฮาไปไป
อืม
ไปขอเพิ่นหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวเพิ่น ในช่วงที่เฮาในช่วงนั้น คือบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อาจสิบ่พอ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดให้เฮานี่ บ่ทันสมปรารถนา
ครับ
บางคนก็ว่าขอเจ็ดมื้อขอสิบห้ามื้อขอเดือนหนึ่ง
อืม
ในช่วงนั้นนี่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาไปขอนี่บ่ทันได้หลาย
อืม
เพราะว่ามีแต่คนไปขอเพิ่นบ่
อืม ครับ
เพิ่นก็ให้ผู้นั้นให้ผู้นี้แน่บัดพอฮอดที่เฮาบารมีเพิ่นลดลง
ครับผม
หลังจากนั้นเฮาก็ เฮาก็ว่าบ่สมหวังอ่าบ่สมหวังบาดนี้ พอบารมีเพิ่นมีแล้ว เฮาผันได้
ครับ
ครับ
มันพันโดนบัดนี้มันพันโดนพอมันพันโดนแล้ว
ครับ
ผันลืมเพิ่น
อ๋อ
โอ
อืม
ส่วนมาก้คนสิเป็นจั่งซี้
ลืมข้าวซ้ำ
เออผันลืมข้าวว่า
ครับ
อันขอเพิ่นอยู่โดนแล้วเด้อเพิ่นมันเพิ่นบ่ให้จังซี้เพราะว่าในช่วงนั้นคือบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อาจสิบ่แรง
ครับ
ครับผม
คือเราไปขอขอโชคขอลาภจั่งซี้ผันบ่ถูก
ครับ
เออผันมาถูกอีกสองงวดถัดไป
อืม
ครับผม
นั่นคือบารมีเพิ่นเพิ่นมาแล้ว
อ่า ครับ
บาดเราผันลืม
ครับ
ลืมก็เลยเฮ็ดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่นั้นนี่เกิดความโมโหเกิดความอ่ามาเอิ้นว่ามาใส่กรรมเรา
ครับผม
เฮ็ดให้หนึ่งประสบอุบัติเหตุเฮ็ดให้ป่วยเฮ็ดให้เจ็บเฮ็ดให้ปวดเฮ็ดให้บ่ถูกบ่มีโชคบ่มีลาภเฮ็ดให้อ่าครอบครัวเดือดร้อน
ครับ
เออก็เลยนั่นคือเพิ่นใส่กรรมเรา
อ๋อเป็นเป็น
อืม
ฉะนั้น
เป็นเพราะคำอธิษฐานของเรา
เป็นคำอธิษฐานของเรา
ครับผม
ฉะนั้นแล้วมื้อวันที่สามสิบมิถุนายนนี้สิได้มาทำพิธีขอขมากรรม
ครับผม
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบ่เฮาบ่ได้เตรียมหยังมาเฮาเตรียมแต่ปัจจัยมาถวายพระคุณเจ้า
อ่า
ครับ
อ่าแต่ค่าครูเนี่ยสิบสองบาท
ครับผม
นอกเหนือจากนั้นแล้วแต่ท่านสิให้เ
อืม
ครับ
ออ
ครับผม
ผม
อันนั้นล่ะก็ผู้ใดสิมาอาบน้ำอาบน้ำมนต์หลังจากเขาขมากรรมแล้วอาบน้ำมนต์อีกผูกคอต่อแขนนี่ก็เตรียมตั้งแต่ชุดเจ้าของมา
ครับผม
ส่วนอ่าคือกันในการอาบน้ำมนต์ก็ค่าครูสิบสองบาท
ครับผม
เอ่อผู้ใดสิมาในวันที่สามสิบก็มาได้
ครับ
อ่าบ้านใกล้บ้านไกลหรือว่าผู้ใดมาบ่ได้อยู่ทางไกลอ่าจะติดต่อพระอาจารย์ก็สิส่งน้ำมนต์ไปให้
ครับผม
อ่ามีน้ำมนต์ไปมีน้ำมนต์
อืม
ครับ
ให้อ่าเฮาเฮ็ดไว้ให้แจกญาติแจกโยมเบิดทุกคนอันนั้นแล้วบอกบุญบอกข่าวไว้ซะก่อน
ครับ
เอ่อบางคนเด้อบางคนเวลาไปขอนี่ให้ตั้งจิตตั้งใจของให้มั่นให้เที่ยงแล้วก็คันงวดนี้บ่ได้
ครับ
งวดหน้าได้นั่นก็คือบารมีเพิ่นนั่นมันมันในช่วงเฮาไปขอเพิ่นเพิ่นลดลงเออพันบารมีเพิ่นมีแล้วเฮาก็สิค่อยได้ไปละ
ครับผม
เออค่อยได้ค่อยมีไปแต่ก็อย่าลืมพ่อแม่อ่าอย่าลืมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่าลืมเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลหมู่นั้นสิเกิดบังเกิดให้เฮามีโชคตลอด
ครับผม
อืม
เออเอาบัดนี้ต่อไป
ครับอัน นั่นเด้ครับ เริ่มเวลาที่เราสิกำหนดการเราสิสวด
เวลาเริ่มกะอ่าอ่าเก้าโมงเป็นต้นไป
เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
แม่นแต่ว่าในมื้อวันที่สามสิบนั่นคือเฮ็ดเบิดมื้อ
โอ
ผู้ใด้มาเวลาใดก็เฮ็ดให้เวลานั้น
ครับ ครับผม
เออเทิงบ่ว่าสิเป็นขอขมากรรมอ่าแต่งแก้เสียเคราะห์อ่าอาบน้ำมนต์ในมื้อนั้นเพราะว่ามันเป็นกลางปีแล้ว
ครับผม
ครับ
ครับผม
เออเฮาสิเฮ็ดต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปี
ครับผม
ครับ
เออฉะนั้นแล้วเอาบอกทุกคน
ครับ
บัดนี้อวยมาฮอดอ่าโชคลาภเฮา
ครับ
หลังปาจารย์ก็ว่าเป็นหลุดงวดหนึ่ง
ครับ
อืม
ห้างวดหลุดงวดหนึ่ง
ห้างวดมาหลุดงวดหนึ่ง
โอ้ ห้างวดหลุดงวด
แม่น
ครับ
หลุดงวดเดียว
ครับผมเข่าซี
งวด งวดว่างหันงวดว่างหันกับเข้า
ครับผม
ครับ
งวดว่างหันงวดว่างหันนี่ให้เจ็ดสี่สอง
โอ้ โอ้
เออมัน
โอ้
มันมาออกสี่สองลาง
ออกสี่สองล่าง
ครับ
เอองวดนี้ก็ให้เบิ่งสุคนงวดนี้มีเลขน้ำมนต์กับเลขแม่ไอ้ค่
ครับผม แม่ไอ้
อืม
ำแม่นแม่ไอ้ค่ำว่างหันให้
ค่ำ
ให้สี่สี่สองสี่สี่สองหยังล่ะ
โอ้
สี่สองศูนย์หรือหยัง
ครับผมก็ก็เข้าสี่สอง
เออแม่ อยู่เข้าสี่สอง
แม่ไอ้ค่ำพี่น้อง
เออแม่ไอคำ
อืม
แม่ไอ้ค่ำนี่เป็นภูมิอยู่นี่บ่ปู
แม่ไอคำนี่ก็เป็นภูมิหนองหานเฮานี่ล่ะ
โอ
โอ
เอ้อ
้
แม่ไอคำแต่ว่าเวลาน่ะสิไปเวลาเดือดร้อนหยังสิไปขอหยังเพิ่นอาจารย์ก็สิไปหาเพิ่น
โอ
แม่แม่ไอคำเห็นบ่ศาลแม่คำอยู่หนองหานเออนั่นน่ะไปก็สิไปขอ
้ ครับครับผมครับ ศาลนางไอ
แม่นศาลนางไอ
เพิ่นเอิ้นว่าศาลเจ้าแม่ไอคำ
แม่ไอคำเอออ่าต่อไปเบิ่งเลขน้ำมนต์ก่อนเด้อบัดนี้
ครับผม
อ้าวให้โชคให้มัน
ครับ
ทุกคน
เบิ่งเลขน้ำมนต์แล้วก็มาฟังให้เพิ่นอาจารย์เป็นผู้แปลให้ครับพี่ครับผม
เออมัน
พี่น้องเอฟ
มีห้ามีศูนย์มีสองมีแปดมีเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันครับ
ซี ทุกท่านครับ แคป
เออ
แคปหน้าจอแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
มันจับให้ไป
ให้พระอาจารย์
มื้อนี้
ครับจับแล้วครับผมนี่
โอ้นี่เพิ่นจับมานี่
เขาคู่พอดีเลย
อืม
อืม
เลขสามตัวสิซื้อห้าศูนย์สองก็ได้หกห้าศูนย์ก็ได้
ครับ
อืมครับผม
เออ เอาเพิ่นจับให้แล้ว
อืม
แล้วมันมาเฮ็ดแล้วสิที่แมงสิล่ะ
ครับ
ครับ
โอ้แล้วแต่สิไป
เพิ่นสิจับของเพิ่นเองแม่น
โอ้พุทธจับของเพิ่นเองพี่น้อง
แล้วแต่สิไปแบบใด
แม่นแต่ว่าคัน เอฟ ซี สลับก็จับจับใส่กันเอาเลขมีห้าตัว
ครับ
ครับ
อืม
เออ
อืม
เลขมีหาตัวจับใส่หันอยู่หันละ
แม่นแต่นี่เพิ่นจับให้แล้วก็เพื่อหกแปดมั้
ครับผม
ครับผม
แปดหกหรือแปดเก้า
อืม
อ่า
เออแล้วก็ห้าศูนย์สองศูนย์
ครับ
อ่า
สอง
แปดเก้าห้าศูนย์สอง
อ่า
อืม
ครับผม
ที่จับคู่ให้ก็คือ
ครับผมอืม
อ่าแปดเก้าแปดหกเนาะ
ครับผม ครับผมแปดเก้าแปดหกครับผม
แล้วก็ห้าศูนย์สอง
ครับผมอืม
เออ
โอ้พี่น้อง
โอ้เลขงามครับพี่น้องจับกันมองกล้องเลย
เลขงามครับ
โอ้
เพิ่นจับกันให้ประสันหลวงปู่
อันนี้เพิ่นจับกันให้
อื
อันนี้เพิ่น
อืม
ม
จับเขาให้เองเนาะ
อืม
อยู่จริงๆเลยพี่น้อง
บ่ติง
บ่ติ
อื ม
เออ
เนาะแคปหน้าจอ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อืม
อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ครับเลขอ่างน้ำมนต์หลวงปู่เพิ่น
อืมอันนี้
เอา
อืม
เห็นบ่
อืม
อ่าแยกออกให้แล้วเหลือสามตัว
โอ้เอาแม่นอีหลีเลยครับผม
นั่น เห็นบ่สั่น
อืม
หกห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ด้วยบาทนี่
เออ
อืม
เออเอา
ว่าให้จังๆอยู่ติ
เก้าห้าศูนย์แล้วบัดนี้สองสองแยกออกกับแปด
เออ น่าเห็นบ่สั่น
อืมครับผม
บ่บ่ทันได้จบ
สองแยกออกต่างหาก
เออว่าวันนี้จบนี่
อยู่พี่น้อง อยู่จนบ่แห้งเลยพี่น้องแต่ว่าแยกบ่แยกไปเพิ่นมาแยกให้เลยบาท
เออ เออ
อืม
สองแยกสองแยกสองก็แปดแยกออกต่างหาก
เออ สองกับแปดแยกออกเลย
อ
เออืเก้าห้าศูนย์เอาเข้าไปหาเก้าห้า
ม อืม
เก้าเก้าห้าศูนย์หกห้าศูนย์
ศูนย์แล้วครับพี่ ครับผม
ครับ
อืม
อืมเอา
โอ้แปดกับสองอยู่คนละมุมคนละแก่เลย
บ่ได้เลขแยกออกเองนะครับ
เออ
เออ
เอฟ ซี ครับผม
อ่าให้สามตัวด้วยบาทนี่อยู่นำกัน
อืม
เพิ่นให้จังๆหลัง
โอ
เอ
้
อืม
บาดพี่น้องเอ้ย
แปดกับสองอยู่เทิง
แม่น
อ่าเก้าหาศูนย์อยู่ล่าง
<laughs>
แม่น
อืม
อ่าปกติแล้วสองตัวมันออกก่อน
โอ้
<laughs> เอากับ เอฟ ซี ครับผมเขียนไหม
เออ เอาพี่น้องบาดเนี่ยเอาไปฟังน้ำกัน
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นเลขเลขแม่ไอ้คำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวจะเดี๋ยวเลขแม่ไอ้คำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
นี่ คือเหล็กลอยไปหากันเนาะ
อืม
อืมครับผมอืม้
โอ เอา
โอ้
อีไปละ
ได้ล่ะ
อืม
โอ้เลขร้อยกับมาหันน่ะตัวเดียวกัน
โอ้แปด
อืม
สองห้าไอ้สี่ก็ได้พี่น้อง
อืม
อืม คือเรียกอยู่ในอ่างน้ำมนต์พี่น้อง เก้าแปดสองห้า
อืม
โอ้เลขตัวเดียวกัน หกกับเก้าตัวเดียวกันนะพี่น้องกลับลงมาใส่กันนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อันนี้เป็นเลขแม่ไอ้คำ งวดที่แล้วสี่สองสี่สอง แต่ยังต่ำรถพี่น้อง
ที่แรกที่แรกเขาเห็นอยู่หันคือแปดเก้ากับหาศูนย์สองเนาะ
อืม
อ่าพอดี
อ่ะพี่น้อง เอฟซี
ใครเป็นมาขยับไหนบ่
ทุกท่าน หลายคนหลายคนว่าเพิ่นสิทำพิธีอยู่บ้านใดละแอดอยู่บ้านหนองกล้าพี่น้อง บ้านหนองกล้าตำบลดอนหายโศก
อันนี้ของ
วัดศรีทรงธรรม
แม่ไอ้คำ
วัดศรีทรงธรรมครับพี่น้อง
เลข
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ หลายผู้หลายคนกะอยู่ไกลอยู่ไกลกะมาแวะเวียนได้ครับผู้อยู่ไกลเพิ่นส่งน้ำมนต์ให้พี่น้อง ไปเพิ่นส่งส่งน้ำมนต์ให้
ของแม่ไอ้คำ ครับผมมีสองจุดของแม่คำ
เดี๋ยวไปสอบถาม
ศูนย์สองห้า
หลวงปู่เพิ่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้หลวงคน
แต่แต่คนมอง
เพิ่นอยากได้ขันน้ำมนต์เอ้ยอยากได้อ่างน้ำมนต์
หกแปดสอง
อืม
หรือว่าอยากได้
หกศูนย์ศูนย์
น้ำมนต์
แต่แต่แต่คนมอง
ให้ติดต่อไปทางใดพี่น้องเอฟซี
ศูนย์ก็ได้
ทุกท่านเนาะ
หาก็ได้
เดี๋ยวแอดจะค่าเขาไปว่าไปจากกับครูบาเพิ่นอาจารย์เพิ่นครับ
ได้สิเดินทางมาขอพระอาจารย์ขอแจ้งพิกัดเด้อ
ครับผม
ครับผม
วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้า
อ่า
ครับ
ตำบลดอนหายโศก
ครับ
อืม
อำเภอหนองหาน
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ครับผม
เออ
เอาพี่น้อง
วันนี้สมมติว่ามีญาติโยมเพิ่นอยากบูชาน้ำมนต์
อืม
ติดต่อเบอร์โทรครูบาอาจารย์บ่ครับ
อ่าติดต่อเบอร์โทรพระอาจารย์เลย
ครับผม
เบอร์ใดเนาะขนาด
เออจดเอาศูนย์แปดห้า
อ่า
ครับผม
ศูนย์ศูนย์แปด
ครับผม
แปดหกห้าศูนย์
อ่า
ครับผมอ่าฟังเอากัดเลยครับเด้อ
อันนั้นครับ
เอฟ ซี ครับผม เนาะ
ศูนย์นี่หรอครับอาจารย์
เอามาอย่างน้อ
เอา
เอาตามนั้นพี่น้องเนาะ
เขามา
ศูนย์
ครับผม
แปด ห้า
ตามนั้นครับผมส่งมานัมเบอร์เป็น
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปด
เศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อ่าตามนี้พี่น้องแคปหน้าจอครับผมเนาะเลข
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
แม่ไอ้คำกับเลขอะ
นี่ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ขันน้ำมนต์เนาะ
ผู้ใดอยากสั่งน้ำมนต์พี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
ทางไกล
เป็นเลขตัวเดียวกันครับว่า
ครับพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นเบอร์โทรครูบาอาจารย์หลวงปู่เพิ่นครับพี่น้องครับ
หัวขึ้นหัวลง เป็นเลขตัวเดียวกันเพื่อนนี่ไหม
ครับผมตัวเดียวกัน
ครับผมอ่าพวกมานัมเบอร์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซีครับ
มีศูนย์มีหก
ครับ
มีสองมีหก
วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกานะ
โชคครับมันๆครับผม
นี่นะ นี่นะ
เดี๋ยวฉัน
อันนี้ให้เพิ่น มีสองสีต้นขั้นไม่เพียงขั้นในบ้านน้องหลินกี
โอ้ <laughs> อ่า วัดหรือว่าวัดเอ่อไอ้ไข่คุณบอก
ครับคืนคืนนี้ก็ว่าวัดไอ้ไข่มีอยู่
แมน
อ่า
ที่เดียว
วัดไอ้ไข่
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทาง
วัดไอ้ไข่มี
อื
ครับพี่น้องเอฟ
อยู่ที่เดียว
ซี ทุกท่าน
ม
ของหลวงปู่เป็นวัดศรี
อ่าพี่น้อง
หมานทุกคนงวดนี้
ทรงธรรม หรือวัดไอ้ไข่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดติดต่อกับเบอร์โทรแอดลงไว้ให้แล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่สอบถามเรื่องน้ำมนต์เนาะมาผู้ยกทางไกล โทรสอบถามครูบาอาจารย์เป็นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เข้ามาแล้ว
สำหรับแนวทางวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
สี่งวดติดพี่น้อง
อยู่ที่แปดเก้าแปดหก เลขสามตัวอยู่ที่ศูนย์ห้าสองห้าศูนย์สอง แล้วก็แปดสอง ไหลออกมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ไหลออกมาได้ตัวเดียวขอโหลเก้าศูนย์ห้าโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี